รีวิวกับตัวหัวชาร์จที่สามารถใช้ได้ครอบจักรวาลของอุปกรณ์ ไอ ที ครับไม่ว่าจะเป็นตัวแท็บเล็ต สมาร์ทโฟน แล็ปท็อป สามารถ support ได้โคตรสุดครับผม ราคากับสเปคบอกเลยว่าโคตรคุ้มครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสเปคกับราคาคือพีชอบมากของแบรนด์ UGREEN นะผมรุ่นนี้นี่ครับ Uno RG หนึ่งร้อย วัตต์ สี่ พอร์ตครับผมในการชาร์จ ถือว่า support ถือว่าดีมากครับ iPad iPhone หรือว่าตัวหูฟังหรือว่าแล็ปท็อปซึ่งสามารถ support กับตัว MacBook Pro MacBook Air หรือว่าแล็ปท็อปที่เป็น Type C พี ดี Charge คือตัวนี้บอกเลยว่าสามารถ support ได้อย่างสบายหายห่วงผม จัดการความร้อนดี ระบายความร้อนดี มีตัว GaN ด้วย ซึ่งเป็นเทคโนโลยีในการชาร์จที่มีคุณภาพมากผมนี่ครับ พี ดี ครับผมในการชาร์จ คิว ซี เอส ซี พี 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 เอส ครับผม Fast Charge สามารถ support ในการ Fast Charge ทุกรุ่นครับผมบอกเลยว่าสุดยอดมากผมตัวนี้ Android ก็ support ผมนี่ครับ MacBook Pro สิบหก นิ้วก็ support ถือว่าสเปคดีมากผมในการชาร์จนี่ครับ หน้าตาผมจะบอกว่าตัวนี้ผมเป็นแบบตัว normal เนาะในการชาร์จแบบ fast charge แล้วก็แบบตัวนี้เป็นแบบ full charge แล้วผมตัวนี้บอกเลยว่ามันเป็นหน้าตาที่แสดงตัว แอล อี ดี ออกมาทำให้รู้ว่าเรา fast charge ระดับที่เท่าไหร่ผมตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่พีอยากได้มากจากเดิมนะครับพี่ก็ใช้ของ UGREEN ครับ ซึ่ง UGREEN บอกเลยว่าคุณภาพเป็นหัวชาร์จที่พี่ให้ สิบ เต็ม สิบ คือใช้งานโคตรดี ทน แข็งแรงกับราคาบอกเลยว่าเกินคุ้มจริงครับ นี่ครับผม อันนี้ผมภายนอกกล่องผมตัวนี้ไหมนะครับ พอร์ต USB ผม support คือ หนึ่งร้อย วัตต์ผมนี่ครับ พอร์ต USB ช่อง สาม support สามสิบ วัตต์ Type A ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ เต็ม max ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้คือ หนึ่งร้อย วัตต์ครับ ในการ support ในการชาร์จ ซึ่ง UGREEN ทำการบ้านตัวนี้มาดีมากครับผม ซึ่งกับราคาเนาะ rate ราคาผมตัวนี้คือราคานี่ประมาณ สองพัน ครับสับพีนะประกัน สอง ปีก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับนี่ครับ ซึ่งมันดีจริงครับ support ดีมากอะ่ะ ซึ่งจากเดิมพีก็ใช้แบบ สาม รุ่นครับ เป็นรุ่นแบบ สาม รูก็ใช้ดีมากนะ ตัวนี้บอกเลยว่าครบจบครับนี่ครับ พีชอบ ยู ไอ แสดงผลผมนี่ครับ fast charge แสดงหน้าตาน่ารักมากครับ บอกเลยว่าน่ารักดีจริงครับผมตัวนี้นี่ครับ คือเป็นหัวชาร์จที่พีอยากได้จริงมาใช้งานครับ พี่จะขอแกะกล่องผมว่าเป็นไงบ้างเนาะอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ ขอแกะกล่องผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ ชาร์จ iPhone สิบหก Pro Max ก็ได้ผมเพราะว่าพีชาร์จตัวนี้กับ iPhone สิบหก Pro Max คือดีมากครับ บอกเลยครับ มาดูว่าอุปกรณ์ในกล่องจะเป็นไงบ้างครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับผมแกะออกมาเลยนะครับ เนี่ยครับผมโอ้ นะครับ น้ำหนักสับพีนะกำลังดีครับ แต่พีรูปชอบรูปลักษณ์ในการดีไซน์มาก รู้สึกว่ามันสวยจริงครับ ซึ่งกล่องดีไซน์อย่างสวยอ่ะ ดีไซน์กล่องสวยดีผมตัวนี้นะครับผมรู้ผมว่าตัว material ในการออกแบบเป็นไงบ้างผมตัวนี้ ซึ่งเอาตรงนะ สวยงามมากเลยครับ หูอย่างสวยอ่ะ หูครับผมตัวนี้ครับ ดึงออกได้ครับผม ซึ่งมันเป็นแม่เหล็กครับผมตัวนี้นี่ครับ เก็บได้ ซึ่งเอาตรงนะ โคตรน่ารักเลยผมตัวนี้สพีถือว่าน่ารักมาก โคตรสุดอ่ะ โห น่ารักมากเลยผมเป็นหัวชาร์จที่พีโคตรชอบเลยอ่ะ ครับ พอร์ตในการชาร์จครับ ถ้าเราอยากผมอยากชาร์จหนึ่งร้อยวัตต์แล้วก็ชาร์จที่นี่ครับ ซี หนึ่ง ซี สอง ผมตัวนี้นะครับ ซี สาม ก็สามารถ support ในการ fast charge คือ สามสิบสาม วัตต์ Type A ผมตัวนี้คือ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ ก็ถือว่าดีมากผมในการ support นะครับ ครับ อันนี้คือการออกแบบนะครับ สวยอ่ะ สวยอ่ะ พี่ชอบการออกแบบมากครับ ตรงนี้ผมนี่ครับ ผมลองผมสามารถออกได้ผมตัวนี้นะครับ นี่ โอ้อย่างแจ่มอ่ะ โคตรสวยอ่ะ ดีไซน์อย่างสวยผมตัวนี้นี่ครับผม ด้านหลังผมเขียนว่า หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ นี่ครับผม อันนี้คือรุ่นน้องครับผมตัวนี้นะครับ พี่ใช้งานมาถือว่าดีมาก ตัวนี้โคตรดีครับผมตัวนี้ หกสิบห้า วัตต์ ถือว่าพี่ใช้งานตัวนี้มาก็ถือว่า work มากครับ มีความแข็งแรงทนทานในการออกแบบมาก หน้าจอก็ support ในการแสดงตัว แอล อี ดี ด้านหน้าผม ซึ่งอันนี้ดีมากครับผม พี่ผมจะขอไปชาร์จเลยนะครับ มาดูผมว่าหน้าตาตัวนี้ระหว่างชาร์จจะเป็นไงบ้างนะครับผมครับ พี่ผมจะขอเปิดผมเห็นไหมว่าเห็นไหม Hi I am UGREEN Uno ครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้น่ารักมาก โหจออย่างสวยอ่ะ จอสวยจริงครับตัวนี้ ซึ่งพี่ชอบมาก ชอบจอมากผมตัวนี้ ซึ่งจอมันจะแสดงผมสถานะของตัวนี้ โหโคตรน่ารักเลยอ่ะ น่ารักมากครับ อย่างชอบอ่ะ พี่ชอบมากเลยอะครับ บอกเลยว่าชอบจริงอันเนี้ย น่ารักน่ารักเอาตรงน่ารักมาก นี่ครับ มาดูว่าถ้าเราชาร์จจะเป็นไงบ้างนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ พี่ผมจะขอชาร์จตัวนี้ผมนี่ครับ อันนี้เป็น Android ผมที่ support ในการ fast charge เหมือนกันนะผมนะครับ อันนี้พี่ใช้กับสายชาร์จ UGREEN นะครับ เป็นสายชาร์จที่มีคุณภาพมากครับนี่ครับ หน้าตาก็จะหน้าตาน้องก็จะขึ้นนะครับผมนี่ครับ ขึ้นมา น่ารักมากเลยครับ นี่ครับ ขึ้นแบบ fast charge ผม อันนี้คือสัญลักษณ์ของ fast charge นะผมนี่ครับ ขึ้นแล้ว ซึ่งบอกเลยว่ามัน support ในการ fast charge ได้อย่างง่ายดายมากครับ ซึ่งเอาตรงๆแล้วพีชอบมากครับ นะครับมือถือก็จะขึ้น fast charge ครับ ชาร์จแบบซูเปอร์ครับ Honor ก็ support ผมซึ่งบอกเลยว่า Honor ทำการบ้านมาดีมากในการ support กับหัวชาร์จ หัวชาร์จก็ทำการบ้านมาดีมากบอกเลยว่าสุดยอดมากครับนี่ครับชาร์จแบบซูเปอร์คือ support ผมตัวนี้ไม่จะเป็นตัวนี่ครับมือถือตัวนี้ก็ support ผมซึ่งมัน support ได้อย่างง่ายมากครับนี่ครับขึ้น fast charge แล้ว ซึ่งบอกเลยว่ามันขึ้น fast charge ง่ายมากครับ พี่ชอบมากเลยอะ เอาตรงว่ามัน support ง่ายจริง นี่ครับ เฮ้ยมันดีอ่ะสับพีถือว่าดีมากครับครับขึ้น fast charge แล้วโทรศัพท์มือถือนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ work มากครับกับอุปกรณ์ที่ support ได้อย่างครบครันครับนี่ครับขึ้นนะผม support ผมตัวนี้ครับผมซึ่งเป็นอันนี้เป็นของ vivo นะครับ vivo support ผม support ง่ายจังอุปกรณ์ตัวนี้อ่ะ ดีมากเลยครับผม นี่ครับอันนี้เห็นไหมว่ามันขึ้นในการชาร์จเร็วมากครับเดี๋ยวพี่ผมจะขอชาร์จกับ iPad Air สี่ นะครับโอ้ iPad ipadpro นะผม เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ็ม โฟร์ ครับมาดูว่าเป็นยังไงบ้างผมตัวนี้ปึ๊บ ดูว่าผมดู นี่ครับขึ้นแล้วชาร์จแล้วผมนี่ครับขึ้น fast charge แล้วผมตัวนี้หน้าจอจะบอกว่าเป็น fast charge ครับโหถือว่าดีมากอ่ะเป็นหัวชาร์จที่มีคุณภาพมากครับผมสำหรับ UGREEN ตัวนี้บอกเลยว่าครบจบครับซึ่งพีชอบมากหน้าตาน้องน่ารักมากผมตัวนี้โหโคตร work อะครับผมบอกเลยว่า work มากครับแล้วผมสามารถชาร์จได้ถึงสามพอร์ตผมตัวนี้ Type C แล้วก็ Type A หนึ่งพอร์ตครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นหัวชาร์จที่มีคุณภาพมากครับพี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อของ UGREEN ใต้คลิปนี้ให้นะครับผมบอกเลยว่าดีไซน์สวยทุกอย่างจบครบครับผมตัวนี้พี่ชอบอีกตัวคือนี่ครับอันนี้ก็สวยผมอยู่นี้อันนี้ Nexode ผมของรุ่นน้องก็น่ารักครับซึ่งพี่ใช้งานมาก็ถือว่าโอเคมากหัวชาร์จตัวนี้มันน่ารักจริงๆครับผมสวัสดีขอบคุณครับ